ดิวอริสรากลับไทยเปิดใจครั้งแรกรับพรีเซนเตอร์เสริมอาหารแบรนด์ DEEWA สำหรับดาราสาวดิวอริสราบินลัดฟ้ากลับเมืองไทยครั้งนี้นอกจากจะกลับมาเพื่อเคลียร์ปัญหาในเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งที่ผ่านมา ดิวยังได้รับโอกาสค่ะรับพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแบรนด์ DEEWA ชูดแคปซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคปซูลลดน้ำหนักที่มีงานวิจัยรองรับในด้านการควบคุมน้ำหนักเหมาะสำหรับคุณแม่หลังคลอดและคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายหรือคนที่มีแผนในการลดน้ำหนักนั่นเองค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าพรีเซนเตอร์เขาเลือกดิวมากกว่าค่ะ ทางแบรนด์เขาเลือกดิวมากกว่า แล้วก็เขาเลือกดิวตั้งแต่วันที่ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้เกิดปัญหาดราม่าอะไร คือเรามีการคุยกันตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วมาแล้ว แล้วก็พอหลังจากนั้นไม่นาน เราเราตั้งใจว่าหลังหลังหลังเราคลอดลูกคนที่สองเราก็จะได้เริ่มงานกัน แล้วมันก็มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นพอดี แต่ก็คือโชคดีที่ทางแบรนด์เขาก็คือไม่ได้ไม่ได้ทิ้งเราอะเนาะ แล้วเขาก็ยังอยู่กับเรา support เราเป็นกำลังใจให้เรา ดังนั้นก็คือดีว่ามันมาตั้งนานแล้วค่ะ เขาอยู่กับเราตั้งนานแล้วค่ะ ก็คือสำหรับผลิตภัณฑ์ DEEWA Shoes Cap ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนักนั่นแหละค่ะ ที่ทำให้เรามีรูปร่างที่มั่นใจมากขึ้น มีสำหรับใครที่ไม่อยากดูแลตัวเองเพราะเราไม่มีเวลา เขาก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับใครที่อยากดูแลตัวเองแบบง่ายๆ หนึ่งเม็ดก่อนอาหารมื้อเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับใครที่อยากจะมีรูปร่างกลับมามั่นใจในตัวเองค่ะ เอาตรงๆนะสำหรับ DEEWA ค่ะ ก็คงเต็มที่ทุกอย่าง แล้วก็คงทำให้ทุกอย่างมากกว่าในสัญญาที่เราเซ็นกันอยู่แล้ว เพราะว่าคือเขาให้ใจเรามาเราก็ให้ใจเขากลับมันก็คือแค่นั้นเลย ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็ก็คือให้ทำอะไรก็ทำหมดอะค่ะ ใช่ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูใน ไลน์ DEEWA ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทุกคนได้เลยค่ะ ง่ายๆเลย DEEWA ง่ายมากค่ะ